ผู้หญิงคนเดียว
รัชทายาทสั่งไว้ว่าอย่าได้ยั้งมือไว้เชียวให้ยายอัปลักษณ์เห็นความร้ายกาจของเราหน่อย
ไงนะยายอัปลักษณ์เหรอ เฮ้ย ยะ นี่แน่อัปลักษณ์
เฮ้ยเล่นทีเผลอแล้วนี่
แค่นี้ก็ให้นางเตะเข้าได้
เฮ้ย
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
เจ้ามองไม่เห็นเหรอ
เห็นสิเห็นทุกอย่างเลย
ฉีหนึ่งเยียนสี่
ฮะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยดึงเหรอเฮ้ย เจอซ่อนเฮ้ยจ้าเฮ้ยนี่แน่เฮ้ยจ้า พร้อมจะตีต่อย
สมาธิยังไงโอ้โห
สงสัยโชคช่วยละมั้ง
ตอนนี้กระหม่อมเห็นแล้วไม่ใช่โชคช่วย
ฝ่าบาทจะตามทันแล้วนะ
ฉีสองเยียนสี่
เฮ้ยจ้าเฮ้ย มาเฮ้ยจ้าเฮ้ยนี่แน่เฮ้ย มาตาหน้ากันเข้ามา
ฉีสามเยียนสี่
อย่างนางจะได้สักกี่ลูกกันเชียว
อีกสอง
สองแล้ว
เฮ้ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนี่
นี่
สู้ไม่ได้
เฮ้ยจ้า น้อยต่อยเนาะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้หญิง เฮ้ยนี่แน่
ฉีสี่เยียนสี่
ขานับเองขานับเองขาดอีกแค่แต้มเดียว
แต้มเดียวใช่ไหม นี่ หุ่น
ยิงเลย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 
หงายง่อง